สวัสดีครับ อาจารย์ดร Thanawat Patthamaritthikul นะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่อง สี่ บทบาทของมัคคุเทศก์และก็ สี่ ความสำคัญของมัคคุเทศก์นะครับ ในการนำเที่ยวแต่ละครั้งมีบทบาทสำคัญอย่างไรบ้างนะครับ คนที่ทำหน้าที่เป็นมัคคุเทศก์ถึงจะประสบความสำเร็จในอาชีพนะครับ ดูกันนะครับว่า สี่ บทบาทนั้นมีบทบาทอะไรบ้างนะครับ บทบาทที่หนึ่งคือบทบาทการเป็นครูนะครับ บทบาทที่สองมัคคุเทศก์จะต้องทำหน้าที่เหมือนนักแสดงนะครับ ส่วนบทบาทที่สามก็คือต้องเป็นนักจิตวิทยาในกลุ่มในการนำเที่ยวแต่ละครั้งนะครับ บทบาทสุดท้ายที่สองครับ มัคคุเทศก์จะต้องเป็นนักการทูตครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า สี่ บทบาทสำคัญที่กล่าวมาแล้วนะครับ บทบาทที่หนึ่งคือบทบาทการเป็นครูเป็นอย่างไรบ้างนะครับ การเป็นครูคือการให้ความรู้เฉพาะเกี่ยวกับสถานที่นั้นๆในการนำเที่ยวนะครับ อย่างละเอียดถี่ถ้วนนะครับ พร้อมทั้งเล่าประวัติศาสตร์ และก็ความสำคัญทั้งในอดีตและปัจจุบันของสถานที่นำเที่ยวนั้นๆให้กับนักท่องเที่ยวได้ทราบนะครับ เนื้อหาสาระและการถ่ายทอดความรู้นะครับ การถ่ายทอดต้องถ่ายทอดอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เปรียบเสมือนมัคคุเทศก์คือครูคนหนึ่งที่ถ่ายทอดในรายวิชาแก่นักเรียน หรือว่าการให้ความรู้แก่นักท่องเที่ยวในสถานที่นั้นๆนะครับ เพื่อเติมเต็มให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ และก็สอดแทรกความรู้นะครับ ก็มีการมีเรื่องเล่าอะไรเก็บความรู้ต่างๆนะครับ ให้นักท่องเที่ยวได้รับความสนใจและความสนุกสนานนะครับ ก็คือมัคคุเทศก์จะต้องเป็นคนที่แสวงหาความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติมอยู่เสมอนะครับ เพื่อมาเติมเต็มให้กับนักท่องเที่ยวได้มีความรู้และสนุกสนานในการนำเที่ยวครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือมัคคุเทศก์จะต้องเป็นคนที่รู้จักสังเกตหมั่นสังเกตสิ่งรอบๆตัวอยู่เสมอนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ บทบาทที่สองนะครับ ก็คือบทบาทการเป็นนักแสดงครับคำว่าเป็นนักแสดงก็คือนอกเหนือจากการนักเป็นนักวิชาการแล้วนะครับ มัคคุเทศก์จะต้องแสดงบทบาทต่างๆในกิจกรรมต่างๆนะครับ อย่างเช่นร้องรำทำเพลงเล่นนู่นนี่นั่นนะครับ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้รับความผ่อนคลายและก็ความสุขระหว่างการเที่ยวนะครับ การเล่านิทานต่างๆหรือแม้เรื่องตลกโปกฮาเรื่องขบขันนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับ อีกบทบาทสำคัญบทบาทหนึ่งก็คือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ หรือการแก้ปัญหาในกรณีฉุกเฉินต่างๆนะครับ อ่าสมมติว่าเล่นเรื่องรถเสียนะครับ หรือเรื่องรถแอร์เสียอย่างอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เราจะทำยังไงก็ได้ แสดงยังไงก็ได้ ให้รู้สึกว่าให้นักท่องเที่ยวรู้สึกว่าเราสามารถแก้ปัญหาได้ เราก็ต้องสร้างความมั่นใจ อย่าให้ลูกค้าแตกตื่น ถึงแม้ตัวเราเองจะตื่นเต้นและก็แตกตื่น แต่เราต้องควบคุมสถานการณ์ทำเป็นเหมือนเรื่องปกติ แล้วก็รีบจัดการให้เรื่องจบไปโดยเร็วครับ คือบทบาทเป็นนักแสดงนะครับ บทบาทต่อมาคือเป็นนักจิตวิทยาครับ บทบาทที่สามของมัคคุเทศก์นะครับ เราจะต้องรู้ว่านักท่องเที่ยวแต่ละคนนะครับ แต่ละชาติมีความต้องการเป็นอย่างไร เราจะต้องสังเกตการแสดงออกนะครับ ดูอารมณ์ความรู้สึกนะครับว่านักท่องเที่ยวแต่ละคนที่มาในท่องเที่ยวแต่ละทริปแต่ละกลุ่มนั้นว่าเขาความสนใจในเรื่องต่างๆอย่างไรบ้าง ซึ่งแต่ละคนจะมีความสนใจไม่เหมือนกันนะครับ เราก็ต้องหาข้อมูลให้ทราบให้รู้ว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะครับ แล้วก็ใช้จิตวิทยาในการแทรกตัวไปในนักท่องเที่ยวแต่ละคนนะครับที่มาเที่ยว แล้วก็ให้ความรู้สึกสัมผัสถึงความรู้สึกความต้องการของนักท่องเที่ยวให้ได้นะครับ ต่อไปบทบาทที่สี่นะครับ คือบทบาทนักการทูตนะครับ เราสามารถประสานงานต่างๆ เช่น กองตรวจคนเข้าเมืองนะครับ หรือว่าศุลกากรนะครับ หรือว่าติดต่อประสานงานกับพนักงานโรงแรมนะครับ หรือแม้กระทั่งคนขับรถที่ไปท่องเที่ยวกับเรานะครับ เราก็ต้องมีการพูดคุยให้นักท่องเที่ยวได้รับความสะดวกสบายนะครับ แล้วก็ให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดีกับประเทศของเรา เวลานักท่องเที่ยวมาเที่ยวในประเทศประเทศไทยเราอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เราก็พยายามให้เขารู้สึกดีกับประเทศเรา เพื่อว่าเอาไปเล่าต่อ สามารถบอกกล่าวให้เพื่อนฝูงหรือว่าคนในชาติเขามาเที่ยวในประเทศไทยได้มากขึ้น แล้วก็ในฐานะที่เราเป็นตัวแทนคนในท้องถิ่นครับ ต่อไปนะครับ บทบาทอีกอันหนึ่งก็คือความสำคัญของมัคคุเทศก์สี่ด้านนะครับ มีความสำคัญอย่างไรบ้างนะครับ เรามาดูกันนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือด้านการอำนวยความสะดวกครับ มัคคุเทศก์จะต้องทำให้ได้นะครับ ด้านที่สองคือด้านให้ความรู้ครับ ด้านที่สามคือด้านความปลอดภัย ด้านที่สี่คือการสร้างความประทับใจนะครับ เรามาดูรายละเอียดกันนะครับว่าแต่ละด้านเป็นยังไงบ้าง อย่างด้านที่หนึ่งนะครับก็คือด้านการอำนวยความสะดวก มัคคุเทศก์จะเป็นผู้อำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยวเพราะว่ามัคคุเทศก์อยู่หน้างานหรือว่าใกล้ชิดกับนักท่องเที่ยวระหว่างที่มาเที่ยวนะครับ เพราะว่านักท่องเที่ยวเป็นคนแปลกหน้าแปลกถิ่นที่มาในแต่ละถิ่นนะครับ อาจจะไม่คุ้นเคยสถานที่ต่างๆ หรือผู้คนในท้องถิ่น สิ่งเหล่านั้นเราจะต้องอำนวยความสะดวกให้เขาได้รับความคุ้นเคยนะครับ ถ้าเกิดเราปล่อยให้นักท่องเที่ยวไปโดยลำพัง อาจจะเกิดปัญหาระหว่างการเดินทาง หรือว่าเกิดการพลัดหลงนะครับ หรือว่านักท่องเที่ยวอาจจะคิดว่า มาเที่ยวแล้วไม่คุ้มกับเงินที่เสียไปในการใช้บริการของบริษัททัวร์หรือในการว่าจ้างมัคคุเทศก์คนนั้นมาทำงานนะครับ ไม่ทำให้นักท่องเที่ยวรู้สึกว่าเสียประโยชน์หรือเปล่าประโยชน์ที่มาเที่ยวกับมัคคุเทศก์คนนี้ หรือมาเที่ยวกับบริษัททัวร์คนนี้ครับ เราต้องอำนวยความสะดวกให้เขาได้รับความสะดวก อย่างดีที่สุดนะครับ มาดูกันข้อต่อไปนะครับ ได้แก่ด้านที่สองครับ ด้านความรู้นะครับ เมื่อกี้ก็พูดไปบ้างแล้วครับ เราจะต้องถ่ายทอดความรู้ต่างๆที่เรามีนะครับ อย่างเช่น เรื่องประวัติศาสตร์ ภูมิศาสตร์นะครับ แล้วก็ขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆ พงศาวดารหรือว่าเรื่องเล่าต่างๆ เกี่ยวกับประเทศเราหรือว่าสถานที่ที่เราพานักท่องเที่ยวไปนะครับ เราสามารถศึกษาได้จากตำรับตำรานะครับ หรือว่าเว็บไซต์ต่างๆ แหล่งข้อมูลต่างๆ มัคคุเทศก์จะต้องเป็นคนอัปเดตข้อมูลนะครับ แล้วก็มีข้อมูลที่ทันสมัยแล้วก็ถูกต้องนะครับ สามารถเล่าเรื่องราวได้นะครับ ระหว่างการเดินทางให้กับนักท่องเที่ยวได้เกิดความประทับใจ แล้วก็ได้ความรู้กลับไปนะครับ สิ่งสำคัญ ทำให้ทราบสิ่งที่เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย ความรู้ต่างๆ ความรู้รอบตัวนะครับ สิ่งเหล่านี้ครับมัคคุเทศก์จะต้อง ถ่ายทอดให้กับนักท่องเที่ยวได้นะครับ ข้อต่อไปครับคือข้อที่สามครับก็คือด้านความปลอดภัย อันนี้สำคัญมากนะครับ ถ้าเกิดสถานที่ไหนหรือว่าประเทศไหนนะครับ ไม่มีความปลอดภัยหรือว่านักท่องเที่ยวหวาดระแวงนะครับ นักท่องเที่ยวก็ไม่อยากมาเที่ยวใช่ไหมครับ เราจะต้องพานักท่องเที่ยวไปในแหล่งที่มีความปลอดภัยนะครับ แม้ว่าเขาจะเดินทางโดยลำพัง แล้วก็สามารถให้ข้อมูลที่ถูกต้องได้นะครับ หรือว่าไปในหมู่เกาะหรือว่าไปเดินป่าอะไรต่างๆ ที่เสี่ยงต่อชีวิตเราก็ต้องคาดการณ์หรือว่าแนะนำได้นะครับ มัคคุเทศก์ต้องมีสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างคนในท้องถิ่น และก็นักท่องเที่ยวที่เข้าไปในถิ่นฐานนั้นๆนะว่าจะเป็นเที่ยวเกาะเที่ยวหมู่บ้านเที่ยวชุมชน เที่ยวชาวเขาต่างๆนะครับ ความปลอดภัยเราต้องคำนึงถึงเป็นที่สุดนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ ในข้อที่สี่ครับ อันนี้สำคัญนะครับต้องทำให้ได้นะครับ คือการสร้างความประทับใจครับทำอย่างไรนักท่องเที่ยวมาเที่ยวประเทศไทยแล้ว หรือมาสถานที่ต่างๆแล้ว คนที่อยู่ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวโดยเฉพาะมัคคุเทศก์ซึ่งใกล้ชิดกับนักท่องเที่ยวจะต้องทำยังไงซึ่งจะสร้างความประทับใจเรามาดูกันนะครับ เพราะว่าเราเป็นคนใกล้ชิดที่สุดนะครับ สร้างภาพลักษณ์ที่ดีนะครับ ให้แก่ประเทศชาติ เราจะนำเสนอสิ่ง ดีๆนะครับ ในมุมที่เป็นบวกในมุมดีๆนะครับ ในฐานะเจ้าบ้านที่ดีนะครับ คอยห่วงใยด้วยความใส่ใจนะครับ แก่นักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็แสดงถึงเอกลักษณ์ อันดีงามของความเป็นคนไทยนะครับ แสดงน้ำใจจากหัวจิตหัวใจอันแท้จริงนะครับ ให้นักท่องเที่ยวได้เห็นว่าเราเป็นห่วงใยจริงๆ เราต้องการบริการเขาจริงๆ สิ่งเหล่านี้นะครับ เราสามารถทำได้จากใจจากความรู้สึกจริงๆได้นะครับ อันนี้แหละครับสำคัญที่สุดคือสร้างความประทับใจ ทั้งตัวมัคคุเทศก์เอง คนในท้องถิ่นเอง ชุมชนต่างๆ ที่อยู่ในอุตสาหกรรม ตั้งแต่คนขับรถพนักงานบริการ โรงแรม ร้านอาหารนะครับ สถานที่พาเราที่เราพาไปซื้อของต่างๆ ทั้งหมดทั้งมวลในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวก็คือช่วยกันสร้างความประทับใจให้แก่นักท่องเที่ยว เพื่อเขาจะได้กลับมาใหม่นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม